อย่างเป็นทางการชนาธิปคัมแบ็กไทยลีก บีจี ปทุมประกาศยืนยันคว้าตัวกองกลางตัวรุกกัปตันทีมชาติไทย กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เราได้รวบรวมคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นและอาเซียน หลังจากที่สโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่แถลงปล่อยตัวชนาธิปสงกระสินรวมทีม BG ปทุมยูไนเต็ดค่าตัว 70 ล้านบาท และทางสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดก็ได้ออกมาประกาศยืนยันคว้าตัวเจชนาธิปสงกระสินกองกลางตัวรุกทีมชาติไทยวัย 29 ปีจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมดังในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เพื่อเสริมความแข็งแกร่งก่อนที่ฤดูกาลแข่งขันจะเริ่มต้น สำหรับการย้ายมายังถิ่น BG Stadium ในครั้งนี้ของเจชนาธิปเป็นการกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งของเจ้าตัวในรอบ 6 ปี นับตั้งแต่ย้ายไปเล่นในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2017 ก่อนจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกประจำฤดูกาล 2018 ก่อนจะถูกคาวาซากิฟรอนตาเล่ยักษ์ใหญ่แห่งเจลีกคว้าตัวไปร่วมทีมในปี 2022 ซึ่งก่อนหน้านี้ชนาธิปเคยค้าแข้งในเมืองไทยกับโปลิสเทโร FC ระหว่างปี 2012 ถึง 2015 และเมืองทองยูไนเต็ดระหว่างปี 2016 ถึง 2017 ก่อนจะย้ายกลับมาไทยลีกอีกครั้งกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยทางเจ้าเจครับชนาธิปสงกระสินได้โพสต์ภาพร่วมกับบรรดาเหล่าเพื่อนๆนักเตะของคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่ได้นัดกันทานข้าวมื้อเย็นด้วยกัน เพื่อเป็นการเลี้ยงส่งก่อนจะกลับมาเล่นที่ประเทศไทยอีกครั้งกับ BG ปทุมยูไนเต็ดท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่คนแรกครับจากอินโดนีเซียบอกว่า หลังจากที่ชนาธิปทำลายสถิติต่างๆ ก็ได้เวลากลับบ้าน ช่างเป็นผลงานของผู้เล่นเบอร์หนึ่งอาเซียนที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของชาวญี่ปุ่นบอกว่า คุณจะย้ายกลับไปเล่นที่ไทยจริงหรือ ผมยังเฝ้ารอคอยดูการเล่นของคุณกับคาวาซากิ ผมชื่นชอบการจ่ายบอลและการเลี้ยงบอลของคุณมาก อย่างไรก็ตาม ผมขอให้คุณโชคดีในการเล่นฟุตบอล ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาครับบอกว่า ฉันเป็นแฟนของซัปโปโร ฉันรู้ดีว่าชนามีทักษะที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน เพราะชนาฝากผลงานกับทีมไว้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคงได้แต่คิดถึงนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบนี้ และฉันหวังว่าชนาจะกลับมาเล่นให้กับทีมของเราได้อีกในอนาคต ความคิดเห็นคนต่อมาครับจากอินโดนีเซียบอกว่าการเดินทางจนถึงบทอำลาของชนาธิปคงเป็นบทเรียนที่ดีเกี่ยวกับฟุตบอลให้กับผู้เล่นรุ่นใหม่ๆต่อไป คอมเมนต์คนต่อมาครับจากญี่ปุ่นบอกว่า ฉันคิดว่าแฟนบอลญี่ปุ่นหลายๆคนไม่อยากเห็นชนาคุงกลับไปเล่นที่ไทยรวมไปถึงเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับจากเวียดนามบอกว่าต้องยอมรับว่าชนาคือผู้เล่นอันดับที่1ของอาเซียนในตอนนี้การได้ย้ายไปเล่นในเจลีกเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเขามันทำให้เขาพัฒนาฝีเท้าจนถึงทุกวันนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับจากญี่ปุ่นบอกว่าฉันอยากเห็นชนากลับมาเล่นให้กับซัปโปโรอีกครั้งแต่อย่างไรก็ตามฉันก็รอคอยที่จะได้เห็นชนาลงเล่นฟุตบอลในประเทศของเขาโดยปราศจากอาการบาดเจ็บ คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นของคนญี่ปุ่นบอกว่า ชนาจะเปล่งประกายกับทีมที่ให้อิสระกับเขาแต่ฉันไม่คิดว่าชนาจะเล่นได้ดีกับทีมที่เน้นเรื่องแท็กติกแบบทีมคาวาซากิได้ คนญี่ปุ่นคนต่อมาครับบอกว่าฉันอยากให้ชนากลับมาที่ซัปโปโรอีกสักครั้งนะ มันคือความทรงจำที่ดีที่ชนาเคยทำเอาไว้ที่นี่ มันคงเป็นไปได้ยากแล้วสินะเพราะค่าตัวของชนานั้นมีมูลค่าสูงมากๆในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับจากเวียดนามบอกว่าฉันยอมรับว่าชนาธิปเป็นผู้เล่นที่มีทักษะยอดเยี่ยมที่สุดของอาเซียน คนญี่ปุ่นคนต่อมาครับบอกว่า ฉันสงสัยชนาย้ายมาที่คาวาซากิทำไม ย้ายมาเพื่อที่จะกลับไทยอย่างนั้นเหรอชนาย้ายมาที่นี่ด้วยค่าตัวที่แพงที่สุดของฤดูกาลเชียวนะ แล้วก็มีชาวญี่ปุ่นครับเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับว่าการที่เขาสามารถย้ายทีมได้นั้นก็เท่ากับว่าการเจรจาซื้อขายด้วยค่าตัว70ล้านบาทนั้นลุล่วงแล้วมันเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของชนาธิป ทีมชาติไทยและคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับจากญี่ปุ่นบอกว่า ฉันรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ดูชนาคุงลงเล่นมากกว่านี้แต่อย่างน้อยชื่อของชนาธิปก็ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของคอนซาโดเล่เรียบร้อยแล้วพวกเราจะจดจำชื่อของเขาไปตลอด ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นของชาวญี่ปุ่นบอกว่า ชื่อของคุณจะถูกจารึกไว้ที่เจลีกผู้เล่นยอดเยี่ยมฉันขอให้คุณมีความสุขเมื่อคุณกลับไปที่ประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับจากสิงคโปร์บอกว่า ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นชนาธิปเล่นร่วมกับอิกซานในซีซั่นที่จะถึงฉันจะไปดูที่ประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับเป็นของชาวญี่ปุ่นบอกว่า ชนาคุงคือเมสซี่แห่งประเทศไทยฉันอยากเห็นเขาลงเล่นที่ซัปโปโรมากกว่านี้จริงๆคอมเมนต์คนต่อมาครับเป็นชาวญี่ปุ่นอีกคนนึงบอกว่าฉันสงสัยว่าถ้าชนา ยังอยู่ที่ซัปโปโรบางทีชนาอาจจะมีอนาคตที่แตกต่างออกไปก็ได้มันไม่ใช่ทุกคนที่ไปที่คาวาซากิแล้วจะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ ความคิดเห็นคนต่อมาครับของชาวญี่ปุ่นบอกว่าการตลาดของเจลีกคงจะซบเซาลงอีกครั้ง การย้ายทีมของชนาควรจะเป็นซัปโปโรทีมที่เป็นขวัญใจของคนไทย ความคิดเห็นคนต่อมาครับของคนญี่ปุ่นบอกว่าดูจากสไตล์การเล่นของชนาคุงแล้ว ฉันคิดว่ายังเหมาะสมกับการลงเล่นในเจลีกอยู่นะ และฉันก็อยากเห็นชนาคุงในบทบาทนั้น แต่การกลับไปเล่นที่ไทย ฉันก็คิดว่ามันเร็วเกินไปสักหน่อยสำหรับผู้เล่นที่มีทักษะแบบชนา น่าเสียดายแทนทีมในเจลีกมากๆ ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ฟุตบอลเป็นอะไรที่ยากเสมอ ไม่ว่าผู้เล่นคนนั้นจะเก่งแค่ไหน ถ้าเล่นไม่เข้ากับระบบของทีม เขาก็ไม่สามารถทำผลงานให้ดีได้ แล้วก็มาถึงความคิดเห็นคนสุดท้ายครับจากญี่ปุ่นบอกว่า แม้ชนาจะต้องการย้ายทีม แต่ฉันก็อยากให้เขาอยู่ในเจลีกต่อไปอีก อย่างไรก็ตามตอนนี้ฟอนตาเล่กำลังหลงทาง ฤดูกาลนี้คงจะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากอย่างแน่นอน ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ฟังกัน เชื่อว่าชนาธิปเองจะกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง ภายใต้การทำทีมของโค้ชธง ธงชัยสุขโกกี แห่ง BG ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะทำให้ไทยลีกกลับมาคึกคักกันอีกครั้งอย่างแน่นอน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ